ดนตรี epic มากครับ เปิดมา สวัสดีครับทุกคนผมน็อตนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน Diplomacy is not an option หรือว่าสันติไม่ใช่ทางออกนะครับผมเกมนี้ผมเห็น demo นะครับผมมาประมาณสัก 2 สัปดาห์แล้วครับ เจอเกมนี้อยู่ในคลังพอดีนะครับ ก็เลยกดมาเลยแล้วกันนะครับ ตัวเกมก็เป็นเกมแนวสร้างเมืองนะครับ ก็ถ้าเกิดให้นึกให้ออกเนี่ย มันเหมือนกับเกม Kingdom and Castle นะครับ เพียงแต่ว่ารูปแบบของเกมเนี่ยมันจะเปลี่ยนแบบว่าไม่ใช่การดูแลเมืองแบบเต็มผืนขนาดนั้นนะครับ จะเป็นการดูแลอาณาจักรเล็กๆของเรานะครับ โดยที่ป้องกันการถูกโจมตีจากเหล่าคนเถื่อน barbarian หรือไวกิ้งเลยพวกเนี้ยครับ ซึ่งแนวเกมคล้ายๆ แต่การเล่นแตกต่างนะครับ เกิดใครนึกไม่ออกก็เดี๋ยวเข้าไปดูgameplay กันนะครับ น่าจะพอนึกออก โอ้โห เตือนไว้ก่อนเลยนะครับว่า Diplomacy is not an option เนี่ยไม่ใช่เกมที่ง่ายนะครับ แนะนำว่าเกิดจะเล่นเนี่ยอย่าหัวร้อน ตั้งสติดีๆ ถ้าเกิดคุณหัวร้อนง่าย คุณกลัวเล่นไม่เป็นเข้าไปแล้วเหวอกด tutorial ก่อน ภาพนะครับผมแบบชี้นำฉันละกันนะ กับไม่สนลุยยับเข้าไปหาตรงโน้นเลยแบบยับยุยี่ตรงปลายทาง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าไปทางขวายับแน่นอนนะครับ เอาไปทางซ้ายแล้วกันมา อาจจะฟังดูขี้แพ้แต่นั่นแหละครับ มายอมให้มาสอนนิดนึงนะครับ โอเค ขอต้อนรับเข้าสู่ Endless Mode นะครับ ใช้ชีวิตรอดอยู่ให้ได้ให้นานที่สุดนะครับผม อยู่รอดยื้อกับศัตรูไปนะครับ โอเคครับผมโชคดีที่พอรู้มาอยู่บ้างนะครับถ้างั้นต่อไปนะครับ รีบสร้างอย่างว่องไวดีกว่าครับตรงนี้ มาครับงั้นเริ่มต้นตอนนี้resource ของเราน่าจะมีจำกัดอยู่ งั้นเข้าไปกันไวๆเลยครับ ไปเริ่มต้นเรื่องบ้านยังไม่จำเป็น เอาเรื่อง resource ก่อน เอาเป็นคนเก็บเบอร์รี่ ซึ่งตรงนี้ผมไม่อยากให้เห็นทุ่งเบอร์รี่สักนิดเดียว คงต้องทำการเริ่มเปิดแผนที่ก่อน งั้นตรงนี้ผมเอา Fisherman Hut นะครับ ลง 1 และลง 2 ต่อไปตามด้วยควรทำการเก็บนะครับ คือ Porter House นะครับ Porter House ไว้ตรง center ก็ได้มั้งจะได้เก็บไปทุกที่ เอาไว้ center ตรงจุดตรงนี้ละกัน จะได้เดินไปเก็บได้นะครับ ต่อไปถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บ เราไม่แน่ใจว่าจะเก็บปลาได้มากมายขนาดไหนนะครับ เราควรจะทำการสร้าง granary แต่ว่าอาหารยังไม่พองั้นไม่เป็นไรครับ ผมส่งทหารไปไล่กวดพื้นที่ก่อนแล้วนะครับ สำรวจดูเผื่อจะมีของจำเป็นจำเป็นในพื้นที่แถบนี้หรือเปล่านะครับ enemy จะมาโจมตีอีก4วันนะครับผมศัตรูโอ้โอเหมือนจะเจอแคมป์คนเถื่อนครับตีแล้วกันอ่ะครับ แล้วก็ตรงนี้เรามีsummon crystal อยู่ครับ ลงมาช่วยหน่อย ตูมเป็นแบบนี้ มาครับ ตีถล่มให้เละ ตีให้แตกครับเผื่อได้ทรัพยากร ต่อไปผมขอคนเก็บเบอร์รี่นะครับ ตรงจุดนี้ มาเก็บในโซนนี้แล้วกันนะ น่าจะพอถึงอยู่ มา ตีให้แหลก ตีให้แหลกครับ กูพวกเยอะ พวกเยอะมาก ในเมื่อสันติไม่ทางออกครับ ต้องตีให้ยับ ตีให้ยับ ตีให้ยับ อย่าให้เหลือ พอเริ่มเล่นเกมบุกนะครับผมชีวิตก็มีสีสันขึ้นมาทันที โอเค แตกเรียบร้อย ทีมนี้ขึ้นไปป้องกัน archer ถอยมาแนวหลังก่อนปาบวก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  ต่อไปนะครับผมที่เก็บอาหารเต็มใช่ไหม ที่เก็บอาหารเต็ม งั้นเดี๋ยวจุดนี้granary ที่เก็บอาหารยังไม่ได้แฮะ ประชากรในเมืองเรามีแค่ 9 นะครับ ไม่แน่ใจว่าพอเพียงหรือเปล่า เดี๋ยวสร้างบ้านเพิ่มเติมก่อนละกัน เอาเป็นหันหน้าเข้ามาทางนี้ ชิดตรงจุดนี้ แล้วก็ชิดตรงจุดทางนี้ โอเคครับ เป็นแบบนี้ ถูกต้องครับตีแหลกละ เรียบร้อย โอเคครับ แล้วก็ไปไล่ไถมันให้หมดครับ โอเค ต่อไปส่วนที่เหลือเราสร้างบ้านขึ้นมาเรียบร้อย โอเค Lumber Mill Fisherman Hut Stone Mine หาหินละหาหินนี่ทำยังไงอ่ะมันสอนไม่ถึงด้วยสิ หรือว่าบทหินมันยังไปไม่ถึงอ่ะวางไม่ได้สักที่เลยอ๋อตรงนี้วางได้ วางได้เรียบร้อยนะครับผมจุดนี้ที่วางหินงั้นจุดต่อไป storage ต่างๆจะเก็บทรัพยากรเอา storage มาเก็บไว้สักจุดตรงนี้แล้วกันนะเป็นแบบนี้ขอบซูบิลี่นะครับมีศพต้องฝังต่อไปทำที่วางนะครับผมเรื่องของสุสานก่อนสุสานเอาไว้ ตรงขอบเมืองแล้วกันนะ ไว้จุดตรงเอาขอบทางนี้แล้วกันเป็นแบบนี้ประชากรไม่พอไม้ไม่มี เดี๋ยวคนน่าจะมาเพิ่มมั้งช่วงนี้เริ่มเกมอย่างว่องไวมากๆครับ โอเคครับเดี๋ยวเวลาอีกประมาณ1วันศัตรูจะมาโอ้นี่แป๊บเดียว3วันแล้วเหรอไม่ได้รู้เรื่องเลยต้องรีบขึ้นลงทหารแล้วครับโอ้ยเผลอแป๊บเดียวเผลอแป๊บเดียวเผลอแป๊บเดียวเป็นไม่ได้เลยนะเนี่ย
Enemy forces are approaching, my lord.
ศัตรู กำลัง มา บุกไปตีก่อนเลย <laughs> ไม่ต้องการเราบ้านเมืองน่ะเดินออกไปบวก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  โอเคศัตรูอยู่นี่โจมตีพวกมัน
Useless mechanism.
อาคาตะเภาก็โดนตีว่ะ คาตะเภาไปนู่น Archer Archer มาช่วยนี่ก่อน โอเคโอเคตีแตกแล้วครับศัตรู wave แรกโคตรเบาบาง ชนะแล้วใช่ไหมหรือว่าอ๋อหลุดอ๋อหลุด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  หลุดมาอยู่นี่หลุดมาอยู่นี่หลุดมาอยู่นี่ เริ่มท่าไม่ดีแล้วฮะเริ่มท่าไม่ดีแล้วเริ่มท่าไม่ดีแล้ว formation หลุด formation หลุด formation หลุดไม่น่าเปรี้ยวเลยไม่น่าเปรี้ยวเลยกลับมาก่อน งั้นเดี๋ยว summon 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 ตูม กด2ทีเลยโคตรรวย มา archer มาอยู่ตรงนี้ ตีให้ยับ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 
Our fortifications are under attack, my lord.
มันมาถึงเมืองแล้วเหรอ โอ้มาถึงเมืองแล้วเชี่ยเอ้ย
Your people are suffering from unprovoked aggression.
หลุดโผหลุดโผมานี่ก่อน คาตาเผาจะพังแล้วไม่น่าเปรี้ยวเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมันตีชาวบ้านด้วยไม
The enemy abruptly hit our forces.
่ ฉันวางแผนผิดฉันเปรี้ยวไปแล้วยิงมันคาตาเผา เอาเลย เละเทะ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  ชนะแล้วหล่อเท่จริงๆโอเค ได้อยู่ครับมีคนตาย5คนอาหารหาได้วันละ36แต่ consume วันละ42เหรอ ก็ถือว่าอาหารไม่พอนะครับทั้งที่ก็เก็บได้เยอะแท้เอา wave 2จะมาอีก7วันครับถือว่าสบายๆเลยครับถ้างั้นต่อไปจุดนี้คงต้องให้แบบ lumber mill นะครับผมควรหาไม้เพิ่มเติมเยอะๆเลยครับ porterhouse ที่จุดนี้ นับ4ใช้ไม้ยับยับเลยครับแต่ก็น่าจะหาอาหารได้มากพออ๋อคนตายจะกลายไปสุสานตรงนี้เนาะแล้วก็ศัตรูจะมาในอีก2วันเหรอเมื่อกี้7วันอยู่เลยเฮ้ยทำไมไวจังว่าวันเวลาในเกมนี้มึงนับจากอะไรมาคุ้มกันไว้คุ้มกันไว้แสดงว่าศัตรูอยู่แถบนี้แหละครับ ต้องออกไปล่ามันให้เฮี้ยน อย่าให้เหลือบ้านมันอยู่แถวนี้ใช่ไหม เอาสิคริสตัลฉันมีเยอะคริสตัลฉันมีเยอะกวาดล้าง กวาดล้างพวกมันให้หมด กวาดล้างพวกมันให้หมด คาตาเพาส์คุง มาตรงนี้แล้วกันเกี้ยงยาง ตีเกี้ยงแล้วใช่ไหมถล่มมันอีกฉันรู้สึกแววแตกมันกำลังมาแล้ว
Our fortifications are under attack, my lord.
ตรงนี้ศัตรูโจมตีด้วย มาอีกมาอีกฉันโดนแล้วโดนแน่ๆไม่เหลือบอกเลยเละงั้นต่อไปควรจะรีบแล้วงั้นจุดต่อไปจุดต่อไปจุดต่อไปสร้างกำแพงเมืองเอาจากฝั่ง
Our fortifications are under attack, my lord.
นี่ อ้อมอย่างนี้ไปเลยปิดตายไปก่อนปิดตายไปก่อนไหวอยู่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 มันจะเท่าไหร่กันเชียว
Our fortifications are under attack, my lord.
ดูเว็บ2เองนะมันกำลังฆ่าชาวบ้านเราไม่
Our fortifications are under attack, my lord.
ฟาก ฟากแตกสลายแล้ว
Our fortifications are under attack, my lord.
เกมมันยากกว่าที่คิดนะเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยเห็นภาพมันดันยากซะได้ศัตรูกำลังจะมาครับ น่ายิงใครอะ เสียงมาแล้ว โอเค ชาวบ้านมาอีกเอา archer มาอีก3เอาคนมาอีกนี่โอเค มาแล้ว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  โอเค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 ถ้างั้นจุดนี้ทำการเปลี่ยนมาวางเป็นกำแพงเมืองที่จุดทางนี้ ถูกต้องเดี๋ยวค่อยเรียกเอาทหารวิญญาณนะครับไปช่วยแล้วกันมาละ โอเค ลุย บุ้ม กันให้ทันกันให้ทันกันให้ทัน กันให้ทัน โอเคเอาคาตาพาวสักไป ถูกต้องถูกต้องถูกต้องลงทหารวิญญาณไปเป็นแบบนั้นแล้วบวก บ้านแตกแล้วบ้านแตกแล้ว ไหวอยู่ไหวอยู่ทหารวิญญาณผมกดได้รัวๆเลยครับสแปมได้ยับยับเลย มันทำอะไรเราไม่ได้แน่นอน โอเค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  ไหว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  เฮ้อ ชนะแล้ว แต่ดูเหมือนจะ เสียหายไปเยอะอยู่นายก็ไปยิงเรียกแขกเนาะแต่ไหนๆก็ไหนๆละสักหน่อยแล้วกัน สั่งปิดประตูปุ๊บสั่ง archer ขึ้นไปข้างบนเป็นแบบนี้ถูกต้อง ทำการจ้าง archer เพิ่มเติมซะเป็นแบบนั้นศัตรูจะมาโจมตีอีกแล้วในอีก3วัน wave 3เราจะมาไหวแหละถ้าเกิดเรามีทหารเยอะๆแล้วก็มีคริสตัลนะครับผมมากๆก็ถือว่าสู้ได้แล้วครับศัตรูไม่ได้เก่งขนาดนั้นครับสักหน่อยแล้วกันนะ ตังเหลือเยอะ อ๋อแต่ว่าการได้คริสตัลเกิดจากการไป raid บ้านคนอื่นนะครับถ้าเกิดเราไม่ไป raid บ้านคนอื่นคริสตัล soul ของเราก็จะไม่ขึ้นนะครับสุดท้ายก็ต้อง raid อยู่ดีนะครับต้องไปตีบ้านคนอื่นเขานะครับ เพราะฉะนั้นไปเลยแล้วกันไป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  granary โอเคที่เก็บอาหารไว้ตรงนี้แล้วกันนะ
Our fortifications are under
ตีไปอีกตีไปอีกโถมกระหน่ำบุกบ้านมาให้อุ้ยเยอะว่ะพวกนี้มันเยอะนี่ว่ะ เอาอีกเอาอีกฉันเชื่อมั่นในทหารของฉันมากๆตีตีตีไม่พอกูเสกเพิ่มตีตีไม่มีการจัดทัพไม่ได้ทั้งนั้นส่งทหารไปตายล้วนๆโดนตีนายไปละ ได้ละ ได้คริสตัลเพิ่มเติมละ โอเค อีก55วิ wave 3กำลังมาโอเคต่อไปประตูนี้ปิดไปก่อน catapult น่าจะยิงถึงมั้งถ้าเกิดเราสร้าง watch tower มันจะขึ้นไปได้ปะ มาแล้ว วุ้ยเยอะนะเนี่ยวุ้ยเยอะอะ เยอะกว่าที่คิดไว้ด้วย เอาแล้ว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  สายเสกสายเสกลงเลยลงลงลงเอาดิเอาดิจะเท่าไหร่กันเชียวจะเท่าไหร่กันเชียว Damn you ไหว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  โอ้โหหายเละเทะเลย ลุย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  เสกไปอุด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 มาหาอุดอุดไว้ก่อนอุดไว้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  ไหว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  หายยับเลยทหาร มาแล้วมาแล้วมาแล้วไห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 วเห็นเปล่ามันเข้ามาไม่ได้ เข้ามาไม่ได้ นี่ไง ไม่เหลือครับเจอเรากวาดเกลี้ยงเลย นี่คือ wave ที่4เลยไม่เห็นตึงเท่าไหร่เลยเอาไม้ไปทำกำแพงทีเดียวรูดรูดเกลี้ยงเลยใส่ lumber ตรงนี้ทำไมไม้เต็มวะ
Our fortifications are under attack, my lord.
ถูกตีไหนอีกวะเนี่ยมันตีอะไรเราอะอ๋อมันอยู่ตรงนี้ต้องเอา archer ไปกระจายตามหัวเมืองเยอะๆนะครับเนี่ยโอ้แล้วทหารกูตายยับยับเลยโดนอีกแล้วโอ้ทำกำแพงเยอะก็ไม่ดีเนี่ยสู้ทำเป็น Watch Tower อันเดียวโดดๆเลยดีกว่ามั้งเนี่ยไหน
My lord, I have to warn you.
archer ขึ้นบน Watch Tower ได้ตรงนี้แล้วกันนะ ขึ้นได้กี่ตัว Watch Tower ขึ้นได้แค่หนึ่งโอเค แตกละแตกละคริสตัลก็หมดแล้วด้วย กลายเป็นสร้างเมืองใหญ่ไม่ดีนะเนี่ยสร้างเมืองใหญ่แล้วดูแลยากกำแพงเมืองไม่ควรใหญ่ควรทำแค่กำแพงชั้นในก็พอเล็กๆอ๋อโจมตีสองทางขนาบซ้ายขวาเชีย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  ตรงนี้ก่อนลงทหารราบมันเตียวแล้ว กูเล่นเกมนี้ถ้าเกิดฐานใหญ่ไม่ดี
Our fortifications are under attack, my lord.
เนี่ย ฐานใหญ่คุมยากอ่ะอู้เยอะอ่ะ โอ้โอ
Our fortifications are under attack, my lord.
้ โอ้ ห่างแถวตรงไหนวะเนี่ย โอ้ไหวอยู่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  ไหวอยู่ไหวอยู่คาตาเพาอันเดียวเอาอยู่วะเนี่ย ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ ดูดิหนึ่งนัดที่แตกหลายตัวเลย
Our fortifications are under attack, my lord.
โอ้ แล้วฟังทางโน้นเป็นยังไงบ้าง
Our fortifications are under attack, my lord.
โอ้โห โอ้โห โอเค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 ทางนี้ปล่อยไปอันนั้นยังพอมีหวังโอ้ยังพอมีหวัง ยังพอมีหวัง
Our fortifications are under attack, my lord.
กูไม่น่ากดทหารนี่มาเล่นเลยไม่กลับมาก่อนแล้วโดนกลืนแล้ว
Our fortifications are under attack, my lord.
ถอยทับถอยทับถอยทับคาตาเพากลับบ้านก่อนคาตาเพา กลับบ้านกลับบ้าน
Our fortifications are under attack, my lord.
จบแล้ ว มากันเยอะชิเป่ง
One of our squads has suddenly gone into battle, my lord.
นึกถึง They Are Billion เลยอะ มันอาจจะเหมือนกับ They Are Billion ก็ได้นะครับ
Our fortifications are under attack.
ใช้จำนวนเข้าข่ม แตกสิครับสภาพนี้
Attack, my lord. Our fortifications are under attack, my lord.
ใครจะไปคิด ว่าจำนวนมันจะ เพิ่มขึ้นขนาดนี้เพิ่มขึ้นเท่าตัวเลยเนี่ยทีละทบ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 ขึ้นไปเป็นยกกำลังอะ แตกสลายปล่อยจอย ไม
Our citizens have nowhere to live.
่
Shall we build more houses for them, my lord?
โดนย่ำยีอาณาจักรแล้ว
Our fortifications are under attack, my lord.
ได้สูงสุดแค่ 13 วัน 3 เวฟ ค่าได้ 675 ตุก็เยอะอยู่นะ โอเคครับทุกคนจบไปอย่างแห้งเหี่ยวนะครับ แตกสลายยับยับมากครับ และนี่คือ Diplomacy is not an option นะครับใครจบแล้วชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ รอเกมเต็มมาครับ แล้วค่อยว่ากัน นี่ demo ลองเล่นดูก่อนก็ถือว่าสนุกมากๆนะครับ เกิดใครอยากลองเล่นนะครับ เข้ามาใน Steam นะครับ กดได้เลยครับตามสบาย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีจ้า